สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ นานานะคะ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ วันนี้นาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ นามากับคุณเมริสายอดมนดบนะคะ
ค่ะ
หรือครูเมนะคะ เป็นนักจิตวิทยาด้านเด็กและครอบครัวนะคะ เจ้าของเพจตามใจนักจิตวิทยาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนานา
สวัสดีค่ะคุณเมย์
ค่ะ เมย์นะคะหรือเมลิสายอดมนดบเป็นเจ้าของเพจตามใจนักจิตวิทยาเพจนี้เมย์เปิดเพื่อที่จะได้แบ่งปันความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในฐานะที่เป็นนักจิตวิทยาเด็กที่ทำงานกับเด็กๆแล้วก็ครอบครัวนะคะ
เราจะมาชวนกันคุยเนาะในประเด็นของการเลี้ยงลูกในแบบที่ลูกเป็นอย่างเงี้ยเรามีทักษะอะไรบ้างไหมคะที่แบบว่าจำเป็นเลยแหละ
ค่ะ
หรือว่าถ้าพ่อแม่มีทักษะนี้นะ จะช่วยทำให้เข้าใจลูกและเรียนรู้จักลูกได้มากขึ้น
ค่ะโดยปกติแล้วคุณพ่อคุณแม่จะชินกับการเป็นคนสั่งสอนเป็นคนชี้นำแล้วก็เป็นผู้พูดเสียมากกว่า <laughs> เรามักจะเป็นคนบ่นคนว่าเนาะทีนี้การที่จะมารับฟังเนี่ยค่ะมันก็ต้องเริ่มจากการที่เรียนรู้ว่าเราต้องฟังจริงๆ
อืม
ฟังคืออะไรฟังคือไม่ใช่แค่ลูกได้พูดแล้วฉันฟังแล้วไม่ใช่
อืม
แต่การฟังจริงๆเริ่มจากการที่เปิดใจก่อนว่า
อืม
วันนี้ฉันจะตั้งใจฟังลูกนะ
อืม
คะแล้วก็ขั้นที่2ก็คือเวลาฟังเนี่ยเราควรจะเตรียมสภาพแวดล้อมให้เหมาะแก่การฟัง
อืม
ไม่ใช่ว่าอ่ะพูดมาเลยอ่ะพูดมาแล้วเราก็นั่งทำกับข้าวไปด้วยดูมือถือไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นสภาพแวดล้อมที่ใครๆก็คงไม่อยากพูดให้เราฟังเด็กจะรับรู้ว่าไม่ละไปละโอเคเขาก็จะไม่อยากจะให้พูดอะไรกับเราละดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรวางงานก่อนหรือถ้าเราไม่ว่างจริงๆติดพันจริงๆบอกลูกว่าแม่อยากฟังลูกมากเลยแต่เดี๋ยวแม่ทำอันนี้เสร็จแล้วเราไปนั่งคุยกันตรงนี้นะ
อืม อืม อืม
บอกเขาให้ชัดเลยว่าแม่จะให้เวลากับหนูเมื่อไหร่ค่ะ
อืม อืม
เมื่อเราเสร็จธุระเรารีบไปเลยทำตามสัญญาหรือว่าถ้าในเด็กเล็กเราก็อาจจะตั้งนาฬิกาไว้ในมือถือว่าได้ยินเสียงติ๊ดๆแล้วเดี๋ยวแม่จะไปเลยนะเพราะว่าเด็กเขายังไม่รู้เวลาดังนั้นเราทำให้มันเป็นรูปธรรมน้ำเสียงมีผลเหมือนกันถ้าเริ่มด้วย
ค่ะ อืม อืม
มีอะไรหรือว่าเริ่มด้วยเสียงที่แข็งว่าเอาว่ามา
อ๋อตัวหดเลยเนาะลูกจะตัวหดเหลือนิดเดียวเลยนะ
เขาก็จะอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ จะโดนว่าไหมนะหรือว่าจะโดนบ่นไหมนะแต่ถ้าเราบอกว่ามีอะไรลูกอะไรเงี้ยก็คือถ้าคุณพ่อคุณแม่บางท่านเปลี่ยนน้ำเสียงตัวเองไม่ได้แนะนำให้ลงท้ายด้วยคำว่าลูกดูเวลาพูดเขาก็จะดูซอฟลงเวลานั่งคุยกับลูกเนี่ยไม่ควรจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่สูงกว่ากัน
<laughs> ค่ะ อ่า อืม
มันจะเป็นลักษณะ
นั่งเท่ากัน
เท่ากัน ถ้าลูกตัวเล็กกว่าเราอาจจะนั่งข้างล่างกับเขานั่งก้มลงมามองเขา
อืม
ให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้ข่มเขาอยู่นะ
อืม
หรือว่าเรากำลังอยู่ในโพสิชันที่ใหญ่กว่าเขาเรา
อ๋อ สภาพแวดล้อมนี่สำคัญเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเราอยากที่จะให้เขารู้สึกสบายใจ แล้วก็นั่งแล้วก็มองเขาก้มนิดนึง
อืมอืม
แล้วก็มองตาลูก แล้วก็ไม่ต้องจ้องตลอดก็ได้แค่มองหน้าเขา รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
เด็กบางคนเนี่ยเขาพูดออกมาไม่ได้ แต่สีหน้าเขาออกมาหมด การร้องไห้
อืม
เราควรอนุญาตให้เขาร้องได้
แววตาอืม
ไม่ใช่ว่าการร้องไห้เป็นสิ่งไม่ดีนะคะ จริงๆมันดีมากๆเลยที่อย่างน้อยเขากล้าที่จะระบายมันออกมา
งั้นก็ง่ายๆก็คือเปิดใจมีท่าทีที่ถูกต้องกับการที่เราจะคุยกับลูกเนาะแล้วก็จัดสภาพแวดล้อมสีหน้าท่าทางความพร้อมความจริงใจให้ลูกได้รับรู้ว่าเราตั้งใจจะฟังเขาจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นเมื่อลูกพูดออกมาเนี่ย
ค่ะ
ขั้นแรกก็คืออย่า เข้าไปแก้ปัญหาแทนลูก
อืม
บางทีเขาไม่ได้ต้องการคนมาแก้ปัญหาให้เขา เขาแค่ต้องการใครสักคนที่มารับฟัง เพราะว่าวิธีการแก้ปัญหาลูกอาจจะคิดไว้ในใจแล้ว
อืม
มีธงอยู่ในใจแล้วว่าฉันจะจัดการปัญหานี้อย่างไร แต่เขาแค่ต้องการมาระบายเหมือนความเศร้าความทุกข์ใจของเขาเนี่ยให้ใครสักคนฟังแค่นั้นเองหรือถ้าลูกไม่มีวิธีการแก้ปัญหาเป็นของตัวเองณตอนนั้นเนี่ย
อืม
คุณแม่ก็อย่าเพิ่งเข้าไปจัดแจงทุกอย่าง เพราะลูกอาจจะรู้สึกตกใจแล้วกลัวไปกว่าเดิมก็ได้ว่าฉันไม่น่าเล่าเลย ไม่งั้นนี่ก็คงไม่เป็นเรื่องใหญ่แบบนี้
อืม
การทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เด็กจะกลัวที่จะมาเล่าให้เราฟังด้วยค่ะ
อืม
ดังนั้นมันก็ต้องค่อยๆฟังเขาก่อนเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นอย่าเพิ่งชี้นำ
อืม อืม
อย่าเพิ่งรีบจัดแจง
<chuckles>
ค่ะ ประมาณนี้
ก็คือรับฟังอย่างตั้งใจรับฟังอย่างจริงใจด้วยท่าทีน้ำเสียงและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ใช่
ที่ดีเปิดรับ
เปิดรับ ให้เขารู้สึกว่าปลอดภัยที่จะเล่า
งั้นแสดงว่าทักษะการฟังนี้เท่าที่ฟังครูเมย์พูดมาเนาะเราสามารถที่จะพาผู้ปกครองเนี่ยไปเข้าใจในการฟังที่มันลึกซึ้งขึ้นได้ไหมคะอย่างที่เรียกว่า
ค่ะ
deep deep listening เนี่ยค่ะ
ค่ะจริงๆทักษะการฟังเนี่ยถือเป็นเครื่องมือหนึ่งของจิตแพทย์นักจิตวิทยาหรือคนที่ทำงานกับ
อืม
ผู้ป่วยจิตเวชหรือว่าเด็กๆเลย
อืม
การฟังที่ดีเนี่ยค่ะมันก็เริ่มต้นต้องฝึกฝนไม่ใช่ว่าทุกคนจะฟังได้อย่าง
อืม
ไม่มีอคติไม่มีอารมณ์มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเราก็มีอารมณ์โกรธมีความเชื่อมีความรู้สึกนึกคิดนะคะดังนั้นคุณพ่อคุณแม่จะเริ่มฟังลูกได้ยังไงก็ขั้นแรกสุดก็คือฟังให้จบ
อืม อืม อ๋อ
<laughs> ง่ายที่สุดเลยแม้ว่าในหัวเราจะตีกันยุ่งฉันอยากจะพูดฉันอยากจะสอนฉันอยากจะบ่นฉันอยากจะว่าแต่ว่าฟังให้จบอันนี้คือขั้นแรกเลยง่ายที่สุดคือฟังให้จบทำยังไงให้ลูกพูดออกมาจนหมดแล้วเราค่อยพูด
อืม อืม
นะคะ วิธีการฟังให้จบคืออะไรคุณพ่อคุณแม่ต้องใช้ความอดทน <laughs> ก็แค่มองแล้วฟังเขาแม้ว่าข้างในเราอยากจะพูดเป็นล้านออกมาแล้วพอลูกพูดเราก็เงียบไปแล้วไม่ใช่ว่าเขาพูดจบแล้วนะคะวิธีการที่ดีถามว่า มีอะไรอีกไหมเล่าให้แม่ฟังได้นะ คืออย่าเพิ่งรีบตัดจบรีบสรุปแล้วก็รีบบอก
อืม อืม
ถามเขาก่อนว่ามีอะไรอีกไหมลูก
อืม
ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นอีกไหมอะไรเงี้ย
เปิดประเด็นแล้วก็ถามให้เขาได้พูด่ออกมาอีกอืม
เปิดประเด็นใช คำถามที่ดีคือคำถามที่เป็นกลางคำถามที่เป็นกลางอย่างเช่นว่าเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วมีอะไรอีกไหมลูกแล้วก็
อืม
มีอะไรที่แม่พอจะช่วยได้บ้างไหม ก็คืออย่าไปจัดแจงแต่ถามเขาก่อนว่าเขาอยากให้เราช่วยหรือเปล่านะคะคำถามพวกนี้เด็กจะค่อยๆพูดออกมาถ้าเขาไว้ใจครั้งแรกๆที่เกิดปัญหาเด็กอาจจะไม่ได้เปิดใจกับพ่อแม่เลยแต่เมื่อเขารู้ว่าเราฟังอย่างเงี้ย
อืม อืมค่ะ อืม อืม
ในครั้งต่อๆไปเขาจะกล้าที่จะเล่ามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่ได้เกิดขึ้นในครั้งแรกเลยนะคะ
ก็คือนอกจากเราฟังจนจบเมื่อสักครู่แล้วก็คอยเปิดประเด็นคำถามที่ทำให้ลูกเขาได้พรั่งพรูออกมาให้หมดให้หมดได้นี่เรายังสังเกตสิ่งที่ลูกอาจจะไม่ได้พูดออกมาแต่เป็นแววตาเป็นอากัปกิริยาตางๆสีหน้าท่าทาง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อื่ม ค่ะ
ได้ด้วย
หรือบางครั้งแค่ให้ลูกได้ถ่ายเทสิ่งที่อยู่ข้างในใจออกมา
อืม อืม
ถ้าเปรียบง่ายๆครูเมย์มักจะเปรียบเป็นแก้วน้ำใบหนึ่ง
อืม
สมมุติว่าแก้วน้ำใบนี้ไปเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายมาแก้วน้ำนี้คือลูกก็เหมือนเทน้ำสีดำลงไป ดังนั้น deep listening เนี่ยก็คือการที่คุณพ่อคุณแม่เป็นภาชนะใบใหญ่
อ๋อ
แล้วลูกก็เท น้ำออกไปเทน้ำสีดำออกมาก่อนแล้วเราค่อยให้เขาค่อยๆไปเติมน้ำใสเข้าไปใหม่น้ำใสก็คือวิธีการแก้ปัญหาการจัดการการเริ่มต้นชีวิตใหม่
อืม อืม
ซึ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเริ่มต้นด้วยการที่ไม่ใช้ deep listening แต่ลูกมาด้วยแก้วน้ำดำๆมาแล้วเราไปจัดแจงแก้ปัญหาให้ลูกเหมือนเราเทน้ำใสใส่น้ำดำดังนั้นน้ำมันก็ยังขุ่นเหมือนเดิม
อืม
มันแค่เจือจางแต่มันก็ยังอยู่ ดังนั้น deep listening คือขั้นตอนที่ลูกได้เทน้ำดำออกก่อนแล้วคุณพ่อคุณแม่ให้เขาเนี่ยไปเลือกน้ำใสใส่เอาเอง
อืม แล้วเมื่อกี้ก็เท่ากับเป็นทักษะหนึ่งแล้วแล้วมีทักษะอะไรอีกไหมคะนอกจากการที่ฟังจนจบเปิดประเด็นคำถาม
ค่ะ อันนี้เป็นขั้นแรกๆเลยก็คือว่าลูกรับรู้ว่าเราสนใจฟังเขาฟังว่าเขาจะพูดอะไรขั้นที่สองก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ฟังโดยการที่เอาตัวเราอะไปใส่ในตัวลูกในลักษณะที่ฉันพยายามจะเข้าอกเข้าใจลูกว่าถ้าเป็นตัวฉันเจอสถานการณ์แบบเนี้ย
อ๋อ
ฉันจะรู้สึกยังไง
อืม
สมมุติว่าลูกบอกว่าโดนเพื่อนแกล้งมาถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่มองในจุดที่คุณพ่อคุณแม่ยืนฉันก็จะมองในแบบผู้ใหญ่เอ้าแล้วทำไมเธอไม่ไปฟ้องครูล่ะทำไมลูกไม่ต่อสู้หรือปกป้องตัวเองแต่ถ้าเรามองในจุดลูก
อ๋อ
ตอนนี้ลูกอายุเท่าไหร่ตอนนี้ฉันรู้สึกกลัวครูจังเลยรู้สึกว่า
อืม
เพื่อนคนนี้ทำไมทำรุนแรงจังเลยอันนี้คือเรากำลังมองในจุดของลูกแล้วเราจะเข้าใจเขามากขึ้นว่าเอ๊ะทำไมลูกถึงไม่แก้ปัญหาตรงนี้
อืม อืม
อันนี้คือการที่เราเอาตัวเราเนี่ยเอาใจเขาไปใส่ใจเรา
อื
เขาก็จะค่อยๆเรียนรู้ลูกได้มากขึ้น
พยายามที่จะจินตนาการจุดที่ลูกยืนอยู่ในวัยของเขาในสถานการณ์ต่างๆเหมือนเราพยายามจะไปสวมรองเท้าคู่เดียวกับลูกเนาะเราจะได้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะไม่ได้ทั้ง 100% แต่มันก็จะได้มากขึ้นเพราะเรามีความพยายามที่จะเข้าใจ
มันถ้าเราย้อนกลับไปในวัยเด็กเนี่ยเรากล้าที่จะบอกครูจริงๆไหมถ้าถามใจเราจริงๆหรือว่าที่โรงเรียนมันมีอะไรมากกว่าการแค่ไปเรียนมันมีสภาพแวดล้อมมีเพื่อนตั้งมากมายเด็กอาจจะไม่ได้กลัวแค่เรื่องของการพูดออกไปแต่เขารู้สึกว่าเขาจะเสียภาพพจน์ไหมการเข้าสังคมกับเพื่อนล่ะเพราะว่าเด็กแต่ละวัยเขาก็มีการ เหมือนให้ความสำคัญกับบางอย่างเนาะทำไมเขาไม่บอกเพื่อนเขาอาจจะแคร์เพื่อนมากๆก็ได้ไม่อยากเสียเพื่อนหรืออะไรแบบนี้
แล้วนอกจากสองวิธีการที่ให้ผู้ปกครองนี้ได้ไปเรียนรู้ฝึกฝนในเรื่องของ Deep Listening แล้วยังมีอะไรอีกไหมคะ
ขั้นแรกคือฟังให้จบ
ฟังให้จบ
ไม่พูดแทรกไม่ชี้นำไม่สั่งสอนอันที่สองคือฟังจนจบแล้วเข้าไปอยู่ในหัวอกหัวใจของลูกว่าถ้าฉันเป็นตัวลูกฉันเจอสถานการณ์แบบนี้ในวัยเดียวกับลูกฉันจะรู้สึกยังไง
อืม
อันในขั้นนี้เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราเข้าใจเขาและเราอยากจะช่วยเขาอ่ะจะช่วยยังไงดีในขั้นที่3ก็คือการรับรู้ว่า ตัวฉันเนี่ยรู้สึกยังไงแล้วตัวลูกรู้สึกยังไง ขั้นสุดท้ายก็อย่าลืมว่าเราต้องอยู่กับปัจจุบันด้วยไม่เอาสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตหรือว่าประสบการณ์เก่าเนี่ยมาทาบตัวลูกหรือตัวเราแล้วเราจะสามารถที่จะสะท้อนสิ่งที่ลูกเป็นหรือว่าสิ่งที่เขาเจอได้ดีขึ้นเพราะว่าถ้าเราดึงเอาอดีตความรู้สึกของเรามาร่วมกับลูกเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเผลอที่จะใช้ อคติอะไรบางอย่างเนี่ยใส่ลงไปความคิดหรือว่าความรู้สึกใส่ลงไปในตัวลูก แล้วเขาก็จะไม่ได้ เหมือนมองตัวเองแล้วก็ใช้ตัวเองเป็นตัวตั้งแล้วคิดวิธีการแก้ปัญหาที่เขาอยากจะแก้ขึ้นมาจริงๆนะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถจะช่วยลูกได้ดีเนี่ยก็คือเราต้องเป็นกระจกที่สะท้อนให้ลูกเห็นว่า ตอนนี้ลูกเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เรามีทางออกอะไรบ้าง ให้ลูกค่อยๆลองเสนอมาดูแล้วเราก็เป็นผู้รับฟังแล้วก็แค่ช่วยเมื่อเขาเสนอมาแล้วเนี่ยเราอาจจะแค่เสนอของเราไปเพื่อแลกเปลี่ยนกับลูกแต่ไม่จำเป็นจะต้องบอกเขาว่าลูกจะต้องเลือกทางนี้ก่อนนะ1 2 3 4เมื่อลูกตัดสินใจเลือกแล้วบอกเขาสักนิดว่าโอเคเมื่อลูกตัดสินใจแล้วเนี่ยแม่เคารพในการตัดสินใจของลูกนะแล้วก็อยากให้ลูกรับผิดชอบต่อผลของการตัดสินใจนี้แต่ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงนะแม่จะอยู่เคียงข้างหนู อันนี้คือความมั่นใจที่ลูกจะรู้ว่าถึงฉันจะตัดสินใจผิดอะแต่ มันไม่เป็นไรนะ
อืมเพราะยังมีแม่อยู่
แล้วก็เขา ใช่แล้วเด็กที่ไม่เคยผิดพลาดเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเขาจะเรียนรู้หรือว่าเติบโต เพราะว่าการเติบโตที่ดีเนี่ยเด็กจะต้องรู้จักพลาดบ้างผิดบ้าง เพื่อที่เขาจะได้นำมาเป็นบทเรียนว่าครั้งต่อไปถ้าเจอแบบนี้ฉันจะได้ตัดสินใจแบบไหนถึงจะโอเค แต่ถ้าเด็กที่มีการชี้นำตลอดแล้วเนี่ยเมื่อถึงสถานการณ์ที่ไม่มีเราอยู่ตรงนั้นแล้ว
อืม
ลูกอาจจะไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างเหมาะสม และเขาก็อาจจะรู้สึกกังวลมากกว่าเดิมแบบวิตกมากที่จะต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ค่ะ
คือ ให้ลักษณะเหมือนว่าเราแลกเปลี่ยนกับลูกไม่ชี้นำ
ค่ะ ไม่ชี้นำ
ไม่คิดแทน
ไม่คิดแทนค่ะ
มันจะนำไปสู่การที่เราจะไม่ทำแทนลูกด้วยเนาะไม่งั้นมันกลายเป็นเราเกือบจะครอบงำลูกแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ แทบจะแก้ปัญหา
อืมใช่แต่นี่เป็นการที่
ใช่ค่ะ
รับฟังแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเอาใจเราไปใส่ในใจลูกแล้วก็ต่อมาด้วยการแลกเปลี่ยนมุมมองกัน
ในปัจจุบัน
แล้วก็
ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
อืม
โดยที่ถึงแม้สถานการณ์อาจจะเหมือนในอดีตนะแต่เราจะมองว่าปัจจุบันก็คือปัจจุบันและลูกก็คือลูกไม่ใช่เรา
อืม อืม อืมขอย้อนไปนิดนึง
ค่ะ
Deep listening นี่มันคืออะไร
Deep listening ก็คือ
ถ้าอธิบายให้แบบผู้ปกครองทางบ้าน
สั้นๆก็คือว่าการฟังอย่างลึกซึ้งเพื่อให้เข้าใจถึงความรู้สึก เข้าใจถึงความที่เขาไปเผชิญอะไรมาแล้วก็
อืม
อยากที่จะรับฟังจริงๆ
อืม
ไม่ใช่รับฟังเพื่อที่จะไปจัดแจงชีวิตเขา
อืม
นอกจากนี้ก็คือให้ผู้พูดได้เยียวยาผ่านการถ่ายเทของเสียผ่านคำพูดผ่านการแสดงความรู้สึกออกมาดังนั้น Deep listening เราไม่ได้ฟังแค่เสียงที่เด็กพูดออกมาแต่ฟังทั้งสีหน้าท่าทางอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ hidden message ก็คือสิ่งที่เขาเก็บเอาไว้ข้างใน
อย่าลืมนะคะติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ที่ Facebook Fanpage TK Park นะคะแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณครูเมย์มากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ